ถึงแม้เราจะอยู่บ้านหลังนี้มานานแล้วก็ตาม แต่ว่าหนึ่งเรื่องเลยที่เราไม่เคยวางใจเลยก็คือเรื่องปลวกต้นไม้ที่บ้านเรานี่อย่างเยอะเลยไม่ว่าจะไม้ดอกและไม้รับประทาน
พอ
นี่อยู่บ้านหลังนี้มา สาม ปีแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องดูแลในเรื่องของการกำจัดปลวกแล้วแหละ ครั้งนี้โบใช้การบริการกำจัดปลวกของ M Factor นะเขาเป็นการบริการกำจัดปลวกแบบที่ไม่ใช่ระบบฉีดและขอบอกเอาไว้ตรงนี้เลยว่าไม่มีอันตรายต่อเด็กและสัตว์เลี้ยงทุกประเภท ซึ่ง M Factor เขามาพร้อมอุปกรณ์การบริการที่ครบครัน แถมพนักงานบริการก็ให้ความรู้ได้ดีมาก น้องพนักงานเขาก็สามารถตอบข้อซักถามทั้งของเราและของแม่ของเราได้อย่างดี ซึ่งแม่ของเรานี่คือนักถามโนหนึ่งมากเลยค่ะ ขอบอกเอาไว้เลย และน้องพนักงานเขาก็มีความละเอียดถี่ถ้วนมาก ไม่ปล่อยแม้จุดเล็กจุดน้อยในการตรวจรังของปลวก และเหยื่อล่อที่ใช้ในการวางล่อปลวกนั้น ก็จะมีทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนอกเขาจะวางฝังดินเอาไว้ทุกๆ
ในข้างนอก
สิบห้า เมตร รอบๆบ้าน ส่วนด้านในบ้านก็จะวางที่จุดเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นใต้บันไดห้องเก็บของบริเวณฝ้า
บน
พอครบกำหนดพนักงานก็จะมาเก็บเหยื่อล่อ ทีนี้เราก็มารอดูอีกทีนึงว่าปลวกจะบุกบ้านของเราไหม ซึ่งก็ขออย่าพึ่งให้มีเลยนะ และขอบอกเอาไว้เลยว่าการติดตั้งระบบกำจัดปลวกเนี้ยถือว่าเป็นการป้องกันก่อนที่จะมีปลวกบุกบ้านของเรา
นะ
เพราะว่าปลวกเป็นภัยเงียบที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าปลวกอาศัยอยู่บ้านเรามานานแค่ไหนแล้ว เพราะเราควรกำจัดปลวกก่อนก่อนที่ปลวกจะบุกบ้านของเรา และพอ M Factor เป็นผู้เชี่ยวชาญในการกำจัดปลวก ดังนั้นเราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาคอยดูแล